สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ในบรรยากาศของการจัดงานแถลงข่าวนะครับบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ครั้งที่ 42 ประจำปี 2564 นี้นะครับ ซึ่ง ผมพามาที่ห้องจูบิลี่นะครับอาคารชาเลนเจอร์เมืองทองธานีนะครับ เป็นที่แน่นอนแล้วว่างานในปีนี้มอเตอร์โชว์จะถูกจัดให้มีขึ้นในวันที่ 24 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 4 เมษายนนะครับ ด้วยคอนเซ็ปต์ใหม่ของการจัดงานที่เราเรียกว่า Shaping the Next Chapter หรือวิถีชีวิตใหม่ใจเป็นสุขนะครับ เราไปชมกันว่าวันนี้บรรยากาศการจัดงานจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ผู้จัด งานแถลงข่าวนำโดยท่านดร.ปราจินเอี่ยมลำเนา ซึ่งท่านเป็นประธานการจัดงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์มากว่า 40 ปีนะครับ ท่านจะมาแถลงข่าวพร้อมทั้งคณะผู้จัดงานนะครับ มาบอกกับท่านผู้ชมว่างานในปีนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ตามผมไปดูกันครับ
ว่าวิถีชีวิตใหม่ใจเป็นสุขนะครับ คือการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าที่เราออกจากบ้าน เราก็ต้องระวังตัวเราเองนะครับ การจับสิ่งนู้นสิ่งนี้แล้วเอามาจับปากหรือ ขยี้ตาหรืออะไรมันเป็นสาเหตุของการติดโควิด -19 นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็คือว่าเราต้องรู้จักวิธีการป้องกันตัวเราเอง ชีวิตเราถึงจะอยู่อย่างมีความสุขครับ นั่นก็คือคอนเซปต์ของว่าวิถีชีวิตใหม่ใจเป็นสุข เป็นงานงานหนึ่งนะครับ ที่ ถ้าผมจะพูด ขอพูดในฐานะผู้จัดนะครับว่า ท่านจะไม่ได้มีโอกาสนะครับ ที่เลือกสรรรถเนี่ยนะครับ โดยที่ท่านใช้ระยะเวลาเพียงไม่เท่าไหร่นะครับ ที่ท่านสามารถจะเห็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เทคโนโลยีของยานยนต์นะครับ ท่านก็สามารถจะชมได้ในงาน แล้วเมื่อท่านตัดสินใจที่จะเลือกซื้อรถสักคันหนึ่งนะครับ ท่านก็ ไม่ต้องไปเดินไปไกล ไม่ต้องไปขับรถหาที่จอด ไม่ต้องไปโชว์รูมยี่ห้อนั้นโชว์รูมยี่ห้อนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในงานของเราหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็น่าที่จะมาแล้วก็ปีนี้เองเราก็มีรถรุ่นใหม่ๆนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีรุ่นใหม่ๆนะครับของยานยนต์เนี่ยเข้ามาให้ท่านเห็นในงาน เพราะฉะนั้นไม่ควรพลาดครับ
ครับแล้วสำหรับผู้ที่สนใจรถยนต์นะครับ เรื่องราวของรถยนต์กิจกรรมต่างๆ แล้วก็รถยนต์ใหม่ที่จะหาเลือกใช้เลือกซื้อเข้าบ้านเป็นที่แน่นอนนะครับ มาพบแล้วก็มาเจอแล้วก็มาหาซื้อกันที่ อาคาร Challenger Hall เมืองทองธานีนะครับ วันที่ 24 มีนาคมถึงวันที่ 4 เมษายนสำหรับผมวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ